สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคลิปนี้ผมจะพามาดูในเรื่องเทคนิคการสร้างโมกหนูลาของคุณมดนะครับ อันนี้ป่าโมกเลยนะครับเนี่ยดงโมก โมกมด โมกหนูมดนะครับ bonsai บ้านมดนะครับ อันนี้เป็นสูตรดินสูตรพิเศษเลย ค้นพบด้วย การประสบการณ์ตรงเลยนะครับ อันนี้ต้นนี้ต้นสูงใหญ่เลย
ครับผม
โมกหนูลาไหมครับ
หนูล่าครับ
โอ้ดูโคนขอดูโคนหน่อยครับ
เนี่ยครับ
สองอุ้งมือ
ครับ
โอ้โหเนี่ยฮะรากแน่นเลยครับ
เนี่ยครับตั้งแต่ลองเปลี่ยนใช้ดินสูตรนี้มาโอเคมากเลยครับ สูตรดิน
สูตรนี้นะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะตอนนี้เราบอก
สูตรนี้จะเป็นรุ่นพี่ผมในกลุ่มเนี่ยแหละครับ ผมขออ้างชื่อหน่อยคือพี่หนุ่มเนี่ยแหละครับเขาเป็นคนแบบว่าคิ
โอ้สูตรคุณหนุ่ม โหนี่รากรอบนะฮะ
ดค้นเนี่ยอาจารย์ดูครับรากฝอยเขาเต็มไปหมดเลยครับ
ไม่ผมให้ดูตรงนี้นะครับ นี่คือรากจริงเขาอยู่นี่
นี่ใช่รากจริงอยู่ข้างล่างครับ
แต่นี่รากฝอยคือเขาเวลาเขาจะเลี้ยงลำต้นเขา
เนี่ยรากฝอยมันออกมาเต็มไปหมดเลยครับ
เวลาเราเลี้ยงต้องให้โตต้องรากฝอยนะครับ
ครับผม
รากกิ่งเขาก็เราก็ทดไว้แล้วเรียบร้อย
เนี่ยรากจริงเขาอยู่ข้างล่างครับต้นใหญ่ครับ
โหไม้อย่างนี้ แล้วเรายกขึ้นไปสร้างเราไปเขียงอีกเหรอ
เดี๋ยวผมกะให้มันใหญ่นี้หน่อยแล้วค่อยเขียงอาจารย์
ให้โตกว่านี้
เนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะเก็บไว้ตอน
ไว้ตอน
ครับผม
นะ ตอนนี้ต้องจองดีกว่าใครต้องการนะฮะเราจะได้จองได้ตอนถูก
เนี่ยครับผมแนะนำกิ่งเพื่อนๆสมาชิกที่จะไปตอนไม้กันนะครับทุกชนิดเลยขอให้เป็นกิ่งที่เป็นกิ่งกระโดงตั้งๆและสีนวลๆเนี้ย
ครับ ขนาดนี้ สีนวล
เขาจะออกดีครับอย่าไปตอนพวกกิ่งแก่ๆเขาไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่ออกน้อยครับ
เหมือนคนแก่ครับ
ครับผม
คนแก่ก็ไม่ออกเหมือนกัน
เนี่ยครับเนี่ยพวกเนี้ย
เดี๋ยวนะผมจะให้ไปดูทางโน้นนะครับ
ราก
เนี่ยครับการจัดรากรอบเนี่ยอยู่ที่ดินด้วยนะครับวัสดุปลูกโอ้โหรากเต็มหมดเลย
อันเนี้ย ผมฝังไว้ลึกนะครับ
ต้นนี้นะอันนี้เป็นทรงต้นนี่จัดราก
เนี่ย จัดรากครับเนี่ยฐานรากเขาอยู่ข้างล่างครับนี่ไง
รากไม่สวยไม่สร้างบอกเลยนะครับเปลืองพื้นที่เสียเวลา
เนี่ย รอบเลยครับอันเนี้
โอ้โห
จะเป็นสไตล์แบบเอ็นชายอะครับ
เอ็ นเนี่ย
ใช่ครับ
เอ็นนะครับ
ครับผม
เอ็นชายแต่ก็ไม่ถึงกับแต่เป็นลีลานะต้นเอี้ยวพอเอี้ยวมาปุ๊บสร้างกิ่งหนึ่งฝั่งนี้แล้วก็เอี้ยวกลับนะครับ สวยครับต้นนี้ไม้หลักแสนนะกลุ่มนี้
เนี่ย อาจารย์ดูความสมบูรณ์ดูรากเขาดิเนี่ยคุยให้ดู
เอางี้
รากฝอย
ถ้าต้องการมาโทรมาคุยกับคุณมดหรือมาดูที่ร้านดีกว่า
ได้ครับอันนี้จะเป็นเกาะหินครับ
เกาะหินอันนี้เกาะหินนี่หินนะเนี่ยยอดหินเห็นไหม
เนี่ยหมกไว้อยู่ครับเนี่ยครับดูรากเขาเนี่ยครับ
โอ้โหเนี่ยเกาะ เชือกฟางผูกอยู่
ใช่ครับเนี่ยหมกไว้อยู่
สุดยอดเลย
ครับผม
นะครับอันนี้
เนี่ยหินก็จะมียอดครับ
กลุ่มนี้ไม้หลักแสนนะครับวัสดุปลูกก็ง่ายๆนะครับอย่างเนี่ยฮะเห็นไหมอุปกรณ์ในการปลูกก็คือ
ครับผม
ท่อซีเมนต์
ครับ
นะล้อยางรถยนต์
ครับผม
นะครับอันนี้พาดูรากนะครับดูดินวัสดุปลูกร่วนเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูอีกนะครับด้านหลังนะครับ
ครับเป็นแบบว่า
เนี่ย
กิ่งตอนที่ผมลงดินไว้เนี่ยครับ
ครับ
เนี่ยอาจารย์ดูรากอะครับ
โอ้เนี่ยประมาณปีหนึ่งยังครับเนี่ย
เนี่ยประมาณไม้ประมาณปีกว่าครับ
ปีกว่าแล้วนะครับ
เนี่ยครับดูราก
เนี่ยครับปีกว่าๆนะฮะ
เนี่ยอ้วนๆเลยนะครับแบบ
โอ้โคนผายรากสวยโคนผาย
ใช่ใช่ครับโดยมากเป็นอย่างนี้หมดแหละครับ
นะครับรากสวยโคนผาย นะครับปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็กไม้ยืนต้นเข้าไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับผม
เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ
เนี่ยครับคุ
ยกดูเลยนะครับ
ยดูได้เลย
อยู่
เนี่ย
ที่ส่วนใหญ่คุณมด อยู่ที่วัสดุปลูกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยอาจารย์ลองดูรากฝอยเขาเยอะมากเลยครับ
โอ้โห
เนี่ยผมคุยมันจะมีแต่รากฝอยอย่างเดียวเลย
รากฝอยคือรากหากิน
ใช่ครับเนี่ยอาจารย์ดูรากเขาเลยครับ
ไอ้รากที่เราจัดคือเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ต้องมีการเบรกไหม
มีครับเดี๋ยวผมจะมาคุยเช็คเรื่อยๆถ้าเส้นไหนมันใหญ่เกินเข้าไปผมก็จะมาเบรกครับ
อ๋อ
ครับ
ต้องจัดรากไม่ใช่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ
ไม่ทิ้งไม่ได้ครับทิ้งมันจะมีบางเส้นที่มันโตกว่าเขาเนี่ยต้องคอยมาเบรกเขาครับไม่งั้นรากมันจะแบบห่างกันเกินไปขนาดนะครับ
ถึงว่าครับผมทำไปทำไมมัน ไม่สวยสักทีเพราะผมทิ้งมันเป็นปีเลยครับ
เนี่ยครับผมครูเปิดให้ดูได้เลยครับถ้ามันไม่รอบไม่อะไรผมก็จะ
เอามาดู
ไม่ค่อยลงอะครับ
ถ้าไม่รอบเราก็ต้องไม่เอาแล้ว
ผมจะเน้นเลยครับ
รากไม่รอบไม่สร้างนะครับมันจะเสียเวลาฮะเราต้องสร้างไปอีกหลาย
เนี่ย เนี่ยครับคือ
ถ้าฟอร์มเล็กจะดีไหมจบไป
ก็ดีนะครับเนี่ยความจริงถ้าอยากเล่นไม้จิ๋วไม้เล็กเนี่ยความจริงพวกนี้เขียงได้หมดแล้วครับ
นะขนาดเล็กๆนี่นะ
ครับผม
ครับขนาดสักไม่ถึงนิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับ
นะครับกลุ่มไม้เนี่ยถ้าอยากเล่นไม้ใหญ่ก็ว่าอีกครั้งหนึ่ง
อยากเล่นไม้ใหญ่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ <laughs> ครับผม
เอามาดูครับอันนี้ไม่ต้องคุยนะโชว์ให้เห็นเลย
ครับผมอันนี้
อันนี้เป็นไม้ลักษณะโคนคู่
ใช่ครับเนี่ยเวลาอยากเล่นคนคู่ก็ไปตอนใต้ง่ามมันออกมาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้เลยสวยมากครับอุ้ย
ครับผม
นะครับนี่อย่างนี้ครับเนี่ยรากสันล่างเนี่ยเราก็ดูสันรับ
เนี่ยความจริงเนี่ยพวกนี้ต้องมาเริ่มเบรกนะครับแต่ผมยังไม่มีเวลา
อันนี้เบรกนะ
ต้องเบรกแล้ว
เบรกเพื่อให้ตัวนี้
เนี่ยเวลาเราเบรกนะครับถ้าเรากลัวเขาไม่แบบกลัวมันจะไม่แตกให้ดูถ้ามันมีเส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็เบรกให้มันเกินมานิดนึงอย่างน้อยมันก็จะมีเส้นเล็กที่ไว้กินสารอาหารได้
อ๋อ ครับคือหมายความว่าอย่าตัดเส้นเล็ก
เนี่ยครับอย่าไปตัดเส้นเล็กออกให้มันเก็บเส้นเล็กไว้มั่ง
ให้ตัดตรงเส้นใหญ่เส้นเล็กเก็บไว้
ใช่ใช่ เก็บไว้ครับ
ที่เราเบรกรากก็เพราะว่าเดี๋ยวที่เราเบรกรากก็เพราะว่าเราต้องการให้กิ่งนี้รากนี้โต
อยากให้รากมันสมดุลเส้นเท่าๆกันนะครับ
นะรอบๆกันรอบๆนะ
ครับผม
โอเค นะครับวันนี้เรารีวิวกันยันเย็นเลยนะครับ อันนี้เป็นโมกลา
โมกลาครับโมกลา
นะครับ ผมจะไป นะครับใคร สนใจนะครับ บอนไซบ้านมดนะครับสวนตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับก็อยากให้ทุกท่านมาชมนิดหนึ่งคุณมดพาชมหน่อยนะครับตรงนี้เป็นไม้
เป็นโมก
โมกหนูลาเหมือนกัน
เหมือนกันครับเนี่ยครับ
โมกหนูลาโมกลา
เป็นหนูลาครับเนี่ยครับเนี่ยจะจัดรากอย่างนี้เลยครับอาจารย์
นะครับ
เนี่ยอย่างนี้
จัดรากไว้หมดเลย
อย่างนี้เลยครับ
อย่างนี้ขายไหมถ้าน้องๆเขาขอซื้อ
ถ้ามันอย่างเงี้ยมันผมลงดินแล้วผมจะ
มันยกยากแล้ว
มันใช่ถ้าอยากได้มันก็จะเป็นแบบที่จัดรากในกระมังอะครับอย่างนั้นนะขาย
โอเคอย่างนั้นส่งได้
ครับผม
แต่ถ้ากลุ่มนี้ถ้ามาซื้อเองอ่ะพอคุยกันได้แต่ราคาแพงนะ
ราคาก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะเพราะต้นมันใหญ่แล้วเหมือนกันครับ
เอาเรื่องเหมือนกัน หลักหมื่นครับหลักหมื่น คุยกันหลักหมื่นแล้วครับนะฮะเนี่ยทั้งนั้นเลยครับอันนี้สองวงเลย ล้อยางสองวงนะครับ
ครับ
ลากเขาลงลึกแล้ว
ต้นค่อนข้างใหญ่แล้วเหมือนกันครับ
นี่ก็สูตรดินอันเดียวกัน
สูตรดินอันเดียวกันหมดครับเนี่ยอาจารย์ดูฐานราก
โอ้โหสวยมากเลยสวยตั้งแต่ฐานราก
ราก
ผมเน้นโมกหนูลาเพราะว่า
เนี่ยจะมีรากที่รอบมีเอวมีสะโพกอะไรหมดครับ
สวยหมดเลยครับรากสวยโคนผาย
ใช่ครับ
ส่วนปลายเรียวกิ่งเหนียวใบเล็กท่านไปทำเอง นะครับนี่ดูให้ดีนะครับ เนี่ยผมเน้นมากเลยเพราะว่าเป็นไม้ทำเงินได้ดีนะฮะท่านไปสร้างงานบอนไซเนี่ยฮะ
เนี่ย จะมีรากที่สวยหมดแหละครับ
เนี่ยครับยังมีอยู่สวนบอนไซบ้านมดนะครับมาดูเอา นะครับมาชมได้นะครับ
ครับ
โอ้โหตายแล้ว
จะไปดูตรงนี้ครับ
เอาไปดูตรงนี้เอาไปดูอีกมุมหนึ่งครับสามมุมโอ้โหนี่ทำไม่เยอะคราวที่แล้วผมมองไม่เห็นครับ อันนี้ซ้อนสองวง
อันนี้วงเดียวครับ
วงเดียวแต่สองชั้นชั้นในด้วยอันนี้ก็จัดราก
จัดรากมันเลยครับ
โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยที่รากแล้วไปตรวจสอบ
ได้ นี่ครับ
ไปดูไอ้ต้นที่สวยๆ
นี่ครับนี่จัดราก
โอ้โหนี่เป็นไง
เนี่ยครับ
โอ้โหอันนี้ประมาณ
ไม้ลงมาประมาณไม่ถึงปีแล้วครับเนี่ยอาจารย์ดูดิ
ยังไม่ถึงปีนี่
เนี่ย
นี่ยังไม่ถึงปีครับ
ครับ
โอ้โหกลุ่มนี้ก็เยอะอยู่แต่ว่ากลุ่มนี้คงยังไม่อยากขายนะครับเพราะว่า
ราก ยังมันเอาขึ้นลำบากอะครับอาจารย์
เอาขึ้นลำบากไม่พอ
คือผมอยากเก็บไว้สร้างอะครับ
ไม่คุ้มด้วยเอาขึ้นก็ไม่คุ้มเนาะ
ก็คือเป็นดง
โหนี่ดงหนึ่งนะฮะดงโมกหนูลา
ครับผมหนูล่าหมดเลยครับ
โอ้โห นะครับ มีสองที่นะครับใครสนใจโมกหนูลาจะศึกษางานดูวัสดุการปลูก
ครับผม
มาดูที่สวนดีกว่า
นี่อาจารย์ผมมีฝักเขาให้ดูด้วยนะโมกหนูลา
ตัวไหนฮะ
นี่ หนูลาฝักก็จะสั้นๆเดี๋ยวผม
อ๋อนี่โมกหนูลานะ
ขอโทษนะ เดี๋ยวผม
เนี่ย
นี่คือฝักโมกลาครับนี่ฝักหนูลาเป็นฝักเล็กๆนี่
ฝักเล็กนะครับ
นะครับสั้นๆเล็ก
ถ้าโมกลาจะฝักยาว
ๆยาวอย่างนี้เลยครับ
แต่ถ้าฝักโมกหนูลาอันเล็ก
เนี่ยครับจะเล็กมากเลย
คุณมดให้ดูใบครับลักษณะของ
เนี่ยครับใบก็
ใบจะใบเหลืองเขียวติดด่าง
ด่างๆครับใช่ครับ
ออกด่างๆก็ใบใหญ่เหมือนกัน
ครับผมถ้าเขางามๆสมบูรณ์ใบเขาจะใหญ่เหมือนกันครับแล้วใบก็จะเขียวครับ
ใบใหญ่เหมือนกัน
ไม้
ไม้ต้นนี้น่าสนใจนะครับ ในกลุ่มของถือว่าเชียร์เลยนะครับ สร้างง่ายเนาะ
ครับผมสร้าง
สร้างไม่ยากว่างั้นเถอะ
ไม่ยากนะครับ แต่มันค่อนข้างจะโตช้านิดนึงครับ
ก็ต้องตามกระบวนการขั้นตอน
ใช่ครับ
นะฮะก็สุดยอดเลย
ครับผม
นะวันนี้พาเที่ยวชมสวนทั้งหมดเลย วันนี้เน้นที่วัสดุในการปลูกโมกหนูลา
ครับ
ให้ท่านมาติดตามชมดูเยี่ยมชมที่สวนบอนไซบ้านมดนะครับ
ครับผม
เฉลยกันแล้วกันนะท้ายคลิปถ้าใครดูถึงนะ มีอะไรนะคุณมด
ก็มีแกลบครับ มีขุยมะพร้าวครับ แล้วก็ทรายหยาบอะครับ
มีแกลบขุยมะพร้าวทรายหยาบ ใครอดทนดูถึงสุดท้ายเราเฉลยแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณบอนไซบ้านมดนะฮะคุณมดนะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะรีวิวนะฮะติดตามชมไปเรื่อยนะ
ครับผม ครับครับ
สวัสดีครับทุกคุณมดครับสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ